สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะครับที่เมนูนี้ออกมานะครับ เพราะเมนูนี้เนี่ยจะเป็นหัวใจของทุกอย่างที่เราเรียนกันมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะคอร์สหนึ่งหรือคอร์สสองนะครับ เมนูนี้เนี่ยจะมาแบไต๋กลยุทธ์ให้ทั้งหมดเลยนะครับว่าคอร์สหนึ่งมายังไง แล้วทำไมต้องไปคอร์สสองแล้วทำไมอีเมลสิบสองฉบับถึงได้ไปทำหน้าที่ เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ มาจากการวางแผนอันแยบยลนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์นะครับ ผมวางยุทธศาสตร์ในการที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนเป็นผู้ชนะ ขจัดความล้มเหลวทั้งสิ้นนะครับ แล้วยุทธศาสตร์นี้เนี่ยจะต้องมีกลยุทธ์นะครับ ในการเป็นตัวกำหนดการเดินนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะกำหนดวิธีการในการเดินได้ชัดเจนแล้ว เราก็เลยเอากลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ยมายกให้เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถจะใช้กลยุทธ์นี้ในการทำธุรกิจได้แล้วได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาเริ่มนะครับ ภาพตัวอย่างที่ผมยกมาให้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้ได้ฟังกลยุทธ์ที่ผมอธิบายให้เขาฟังแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะครับ ก็คือการที่ใครก็ตามที่เราสื่อกลยุทธ์ระดับนี้ออกไปเนี่ยหัวใจเขาไม่สามารถจะเต้นอยู่ในจังหวะธรรมดาเดิมๆได้เลยนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น strategy ลองดูนะครับ ผมจะเริ่มต้นอย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมจะให้ดู ผมจะให้พวกเราดูก่อนว่าการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ กลยุทธ์เดิมๆเขาเนี่ยเขาทำกันยังไง แต่กลยุทธ์เดิมๆเนี่ยณวันนี้มีอยู่สองทางนะครับ คือในภาคออฟไลน์ แล้วก็เดิมๆในภาคออนไลน์ เห็นไหมครับ ในภาคออนไลน์เราคิดว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ เราคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่มีของเดิมๆหรอก แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าวิธีการต่างๆที่ในภาคออนไลน์ใช้ณวันนี้เนี่ยได้ผลต่ำมากๆ ไม่สามารถจะลดเปอร์เซ็นต์ของคนล้มเหลวได้เลยนะครับ ขนาดเมื่อปีสองปีก่อนเนี่ยสถิติขึ้นมาที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลดลงกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเท่าเดิม แต่ปริมาณของคนที่ล้มเหลวจะมากขึ้น คือเข้ามาร้อยล้มเหลว เก้าสิบเจ็ด แต่ณวันนี้เนี่ยเข้ามาหมื่นอาจจะล้มเหลวถึง เก้าพันเจ็ดร้อย เปอร์เซ็นต์ยังเท่าเดิม แต่ปริมาณของคนล้มเหลวเนี่ยมากขึ้น ตรงนี้ทำให้เกิดความสั่นคลอนในทางสังคมพอสมควรนะครับ ผมให้ดูกลยุทธ์เดิมๆในภาคออฟไลน์นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้กันมานาน ภาคออฟไลน์เนี่ยจะบอกว่าธุรกิจเราเนี่ยลงทุนไม่สูงหรอกนะครับ สมัครครั้งเดียวตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องต่ออายุนะครับ ไม่ต้องรักษายอดนะครับ เรื่องต่างๆพวกนี้เป็นเรื่องของแต่ละบริษัทนะครับ อาจจะเกษียณได้นะครับ สามปี ห้าปีนะครับ มีอิสรภาพทางการเงินและเวลานะครับ บางบริษัทก็เอารถสปอร์ตมา เอาคฤหาสน์มา เอาเรือยอชต์มา ซึ่งเป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับ เป็นสิ่งที่แทบจะเป็นหนึ่งในแสนหรือหนึ่งในหลายๆแสนนะครับ ที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีศักยภาพและโชคชะตาอยู่ตรงนั้น ทำไปถึงวันสิ้นลมหายใจอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ คราวนี้ต้องมาดูตรงนี้นะครับ ดูที่แผนการจ่ายก่อนนะครับแผนการจ่ายแล้วก็การให้ความสำคัญนะครับของธุรกิจจะมีการวางแผนธุรกิจที่ต่างกัน ระบบที่วางแผนเป็น binary เนี่ยจะเน้นเรื่องของการชวนคน นะฮะ การที่บริษัทเขาจะจ่ายเนี่ยเขาจะไปเน้นว่าถ้าคุณชวนคนมาในตำแหน่งที่ใหญ่นะครับบริษัทก็จ่ายเยอะถ้าคุณชวนคนมาจับคู่เกิด balance บริษัทก็จ่ายหรืออื่นๆอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่งต่อวิธีการชวนเนี่ยลงถัดไปนะครับอาจจะบอกว่าชวนแค่สองคนก็สำเร็จแล้ว แล้วมาดูนะครับอีกแบบแผนหนึ่งนะครับวิธีการจ่ายแบบที่เรียกว่าเป็น stair step คือขั้นบันได stair step เนี่ยจะเป็นบริษัทที่มีสินค้าจำนวนมาก ผลิตเอง มีโรงงานเป็นของตัวเองประมาณนี้นะครับเน้นการกระจายสินค้าเพราะฉะนั้นคนที่จะมากระจายสินค้าต้องขายเป็นเพราะนั้นก็จะมีการอบรมกระบวนการขายนะครับแล้วก็ชวนคนมาขาย ตรงนี้ทำให้เกิดแรงต้านพอสมควรแต่ เนื่องจากการขายเป็นวิธีการที่ คนธรรมดาเข้าใจง่ายคือเอาของมาชอบก็ซื้อซื้อก็แจกตังค์จ่ายตังค์คนขายก็ได้ปันผลหรือคอมมิชชั่น ตรงนั้นความเข้าใจง่ายตรงนี้ทำให้คนที่เข้ามาทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือ เป็นนักธุรกิจนะครับเพียงแต่ว่าขายของเป็นเหมือนกับที่เราไปซื้อของในตลาดนะครับขายเท่าไหร่ก็เท่านั้นถ้ามี service mind การบริการก็เลี้ยงตัวได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะไม่เกิดผู้ล้มเหลว นะครับมองให้ดีนะครับตรงนี้เนี่ยคนซื้อสินค้าไปใช้เขาสมัครแล้วเขาซื้อสินค้าไปใช้เขาไม่ได้ล้มเหลวนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจนะครับเป็นคนขายเมื่อเขาขายเขาได้กำไรนะครับเมื่อเขาชวนคน องค์กรเขาไม่เติบโตเขาก็ไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับเพราะว่าการลงทุนตัวนี้ไปอยู่ที่ตัวซื้อสินค้าเอามาจำหน่าย นะครับเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องระดมทุนค่าตำแหน่ง บางคนเนี่ยเข้ามาต้องการตำแหน่งอาจจะ bronze silver gold คุณต้องการเป็น gold คุณต้องจ่ายแค่นี้คุณต้องการเป็น silver จ่ายแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีตังค์โอ้โหคำนี้ บาดหัวใจนะฮะถ้าคุณยังไม่มีตังค์คุณเป็นบอลไปก่อนมีตังค์แล้วก็อะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะฮะแต่ว่ามันบีบหัวใจนะครับคำพูดแบบนี้นะฮะคราวนี้เรามาดูว่าการบริหารสินค้าและการกระจายสินค้าเป็นหลักเนี่ยของบริษัทที่ทำออฟไลน์เดิมๆเนี่ยเกิดผลกระทบยังไงมั่ง เรามาดูที่แผนการตลาดนะครับ แผนการตลาดของการทำงานด้านออฟไลน์นะครับ ที่เป็น stair step เนี่ยจะไม่ใช้กลไกในการเขียนมาเหมือนกับเกมเกมเนี่ยจะมีเหมือนกับปิ๊งไปปิ๊งมาเนี่ยก็ได้เป็นเงินเห็นไหมครับเริ่มฟังแล้วชักคล้ายคล้ายเกมแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้ ถ้าเขาบอกว่าเขาจ่ายเนี่ย ผลตอบแทนมากที่สุดเลย เริ่มต้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ยังขึ้นไปอีก แปดสิบ เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองไปดูนะครับว่ายอดขายต่อปีเขา นะครับเท่าไหร่แล้วเปอร์เซ็นต์ที่เขาจ่ายผลตอบแทนให้นักธุรกิจอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ต่ำมากครับ เพราะฉะนั้นแผนเขียนไว้ว่าจ่ายสูงแต่โอกาสที่เขาจะจ่ายตามนั้นเนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเทียบดูเปอร์เซ็นต์ในการที่เขาจ่ายให้กับ นักธุรกิจเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่ายอดขายหนึ่งล้านบาทเขาอาจจะจ่ายให้นักธุรกิจแค่ประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือแต่แผนการจ่ายเขาเนี่ยจ่ายไปถึงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่คนก็จะทำไม่ได้ นะตรงนี้เหมือนกับผมมาแบไตมาแฉอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เป็นเจ้าของกิจการผมเป็นเจ้าของกิจการมาตลอดวิธีคิดพวกนี้มันอยู่ในสายเลือด นะครับเพราะนั้นจะเรียกว่าชั้นเชิงหรือเปล่า มันก็คือกลยุทธ์ในการเขียนแผนนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเราก็ต้องเล่นตามเกมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนถึงเป้าแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าไม่งั้นเนี่ยบริษัทจะไม่มีจุดขาย แต่คนสำเร็จจริงๆอ่ะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับตรงนี้ผม ดูจากสถิติที่เขาเขาล่อนกันอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมไม่ได้เป็นคนเช็คสถิติออกมาเองนะครับ แล้วคุณแน่ใจไหมครับว่าคุณอยู่ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตรงนั้น เอาละครับถ้าไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตรงนั้นขอให้อยู่ในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตรงนั้น คุณก็อยู่รอดละ เพราะนั้นสิ่งที่ผมเตรียมมาให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่คุณเรียนเนี่ยคุณน่าจะเข้าไปอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตรงนั้นได้ ก็ถือว่ายังเป็นทางออกนะครับในเรื่องของการทำงานภาคออนไลน์มาสนับสนุนออฟไลน์นะครับตอนนี้ทุกๆค่ายนะฮะก็จะเหมือนเหมือนกัน ชวนคนมาถ้าคุณอยากได้ตำแหน่งนี้ก็เอาเงินมาลงก่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักหลายพันไม่ว่าจะเป็นบริษัทคนไทยหรือบริษัทต่างประเทศเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจแล้วตรงนี้เนี่ยนะฮะ เงินที่จะเข้าบริษัทเป็นค่าสินค้าเนี่ยบริษัทเขาไม่ต้องระดมทุนแต่เนื่องจากว่าบริษัทต้องมีเงินส่วนหนึ่งมาจ่ายในการที่คุณอาจจะจับคู่คุณอาจจะอะไรก็ตามขณะที่ตัวสินค้าเองไม่ได้มีมาจิ้นสูงขนาดมาจ่ายเยอะขนาดนั้น เพราะนั้นต้องระดมทุนเข้าไปก่อน เห็นไหมว่าเราเองเนี่ย เราต้องพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาวางกลยุทธ์มานะฮะมันน่าสงสารตรงที่บางคนเนี่ย ยังติดปัญหาเรื่องเงินแต่ถูกปลุกเร้า จนกระทั่งต้องไปขวนขวายหาเงินมา ผมไม่ได้พิมพ์ผิดนะฮะ เขาบอกว่าไม่มีกลยุทธ์อื่นใดเลย นอกจากการใช้เครื่องมือออนไลน์มาเป็นตัวล่อลองคิดดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้จริงหรือเปล่า แผนการตลาดที่มาพัฒนาให้คนทำงานออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จ ไม่เคยหลุดออกมาจากบริษัทเลย หรือแม้แต่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ในภาคออนไลน์ก็ไม่มี ไม่มีกลยุทธ์ให้ใครประสบความสำเร็จนอกจากให้คุณเข้ามาชวนคนนะครับ แล้วก็ ให้คนที่คุณชวนเนี่ยเขาเข้าใจว่า ถ้าได้เครื่องมือวิเศษอันนี้ไปแล้วเนี่ย เขาจะชวนคนง่ายเขาจะหยุดแค่นั้นนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วคุณไปดิ้นรนเอาตัวรอดกันเองก็คือคุณต้องกลับไปสู่ภาคออฟไลน์ มันก็เพียงแค่กลยุทธ์ออนไลน์เอาเครื่องมือมาเป็นตัวล่อเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่จะทำให้เกิดแมงเม่าออนไลน์ จำนวนมากขึ้น มีแมงเม่าออนไลน์ที่มีเครื่องมือออนไลน์ครบ นะฮะอาวุธครบมือเลย นะครับ แต่ไม่สามารถจะใช้ให้เกิดผลลัพธ์ทางด้านการเงินได้ เรามาดูว่าทางเลือกใหม่เริ่มมีแสงสว่างนะครับ ทางเลือกใหม่ของคนที่ต้องการทำธุรกิจ แล้วมั่นคงล่ะ มันจะอยู่ตรงไหน เพียงแต่ว่าผมเองอาจจะ แสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็แสดงความเป็นผู้นำทางความคิดนะครับ คนที่เห็นความคิดของผู้นำทางความคิด คนนั้นล่ะครับคือผู้นำทางธุรกิจ นะครับ มาขยายความต่อ กลยุทธ์ ของเจ้าของบริษัทเลยนะครับ เขาจะวางกลยุทธ์วางแผนการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับ ส่งให้ผู้นำ ผู้นำรับมาแล้วนะครับ รับมาแล้วก็มาเผยแพร่ส่งต่อให้เรา ให้เราทำตาม คุณอาจจะเลือกว่าคุณจะทำ binary หรือคุณจะทำ stair step แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณแทบไม่มีโอกาสเลือกเลย เพราะคุณจะงงกับการถูกเชิญชวน แล้วคุณจะยังไม่เข้าใจเรื่อง binary หรือ stair step เพราะนั้นคุณจะผ่าแผนหรือเจาะลึกอะไรไม่ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่ล้มเหลวนะครับ ไม่ใช่คนที่ซื้อสินค้ามาใช้แล้วเลิกเรียกว่าคนล้มเหลว ไม่ใช่คนที่ รับของไปขายแล้วช่วงนี้ไม่ว่างขายกลายเป็นคนล้มเหลว ไม่ใช่ว่าคนที่ชวนคนแล้ว ตอนนี้เขาไม่ได้ทำธุรกิจจะกลายเป็นคนล้มคนล้มเหลวคือคนที่ลงทุนครับ คนที่ลงทุนเป็นตำแหน่งต่างๆ แล้วไม่สามารถที่จะคืนทุนหรือไปสู่ฝัน เพราะว่าการลงทุนพวกนี้มีทุกเดือน นะครับ มีการลงทุนทุกเดือน ตราบใดที่คุณเป็นนักธุรกิจ คุณมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับ และปรากฏว่าแต่ละไตรมาสเนี่ย งบดุลออกมาเนี่ย ขาดทุนตลอด ในที่สุดคุณต้องหยุด พอคุณจะหยุด นะครับ ก็จะมีคำพูดที่ว่า ล้มได้ แต่ต้องลุก นะครับ หยุดห้ามเลิก ให้สู้ต่อ ให้เปลี่ยนวิธีต่างๆเนี่ยมาเล้าให้คุณกลับมาสู้ ไม่เป็นไร กลับมาสู้ใหม่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่าความล้มเหลวเนี่ยจะมาจากการที่เราต้องลงทุน แล้วไม่สามารถจะก่อให้เกิดกิจการที่สร้างผลกำไรให้เราได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้หลังจากที่ผมอธิบายมาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าผมพูดตรงนี้เพื่อเคลียร์ เคลียร์ใจทุกคนให้เคลียร์ก่อนว่าถ้าเราจะเข้าทำธุรกิจเนี่ย วิธีการพิจารณาในการที่จะเลือกเพื่อให้ตัวเองมีกิจการที่มีรายได้ ยั่งยืนมั่นคงเนี่ย มันต้องมีความคิดต่าง และต้องเจอช่องทางจริงๆนะครับเรามาสู่ช่องทางจริงๆ การทำธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของได้จริงนะที่ผมจะอธิบายให้ตอนนี้ให้ใช้แผนธุรกิจของเราเอง นะครับ เข้าไปในฐานะคู่สัญญา ไม่ใช่ในฐานะผู้กระจายสินค้า หรือคนที่รับจ้างชวนคนจับคู่อื่นๆนะครับ ตามกลไก ตามวิธีการต่างๆที่เขา แนะนำให้เราทำนะครับให้เข้าไปเป็นคู่สัญญา รายได้ต้องมาจาก แหล่งเงินขนาดใหญ่ ไม่ใช่รายได้เกิดจากการตบเข้าคู่ นะฮะแล้วแหล่งเงินเนี่ย ส่วนที่ผมจะชวนไปเจาะนี่คือเขามีรายได้เดือนละ ประมาณห้าร้อยล้านเดือนละนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าแหล่งเงินเราอยู่ตรงไหนเราปลอดภัยแล้วครับถ้าผลลัพธ์สุดท้าย นะครับ เราต้องการที่จะร่ำรวยแบบยั่งยืนเราต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้จริงๆนะครับ หลักการของการทำงานที่จะทำให้เรารวยยั่งยืนนะครับอย่างแรกเราต้องเป็นผู้ให้ แล้วไม่ใช่ให้แบบนิดนึงเพื่อที่จะหลอกเอาคืนไม่ใช่นะครับให้กันแบบหมดใจยิ่งให้ยิ่งได้นะครับพอเราเริ่มยิ่งให้ยิ่งได้เราเริ่มที่จะตั้งหลักได้นะครับเราต้องรู้จักพอเพราะยิ่งพอจะยิ่งรวยนะครับแบบแผนในการทำธุรกิจจะต้องถูกวางในลักษณะนี้ถึงจะยั่งยืนนะครับแล้วคุณก็ต้องมีแบบแผนทางธุรกิจของตัวเอง ทำให้ตัวเองมีระบบ นะครับทำงานอย่างมีระบบจนกระทั่งคุณอยู่ในตำแหน่งที่ เป็นระบบเล็กๆแล้วได้รับแรงดึงดูดจากระบบใหญ่ ตรงนั้นนะฮะคุณถึงจะปลอดภัยนะครับเพราะว่าแหล่งเงินตรงนี้เนี่ยพอมีแรงดึงดูดเราสามารถที่จะดูดเงินมาสู่บ้านเราได้ตลอด strategy นี้เพื่อคนไทยเท่านั้นเลยนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้ นั้นความคิดที่ผมคิดเนี่ย เป็นแนวคิดในระดับองค์กรนะครับถ้าผมทำธุรกิจ ระดับองค์กรแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้องค์กรเราเป็นกิจการที่คู่ขนานกับบริษัทใหญ่ ความปลอดภัยถึงจะเกิดนะครับ เวลาทำงานเป็นระบบเล็กเกาะติดระบบใหญ่ซึ่งบริษัทใหญ่เนี่ยอยู่เป็นร้อยปี เราก็อยู่ตามเขานะครับตรงนี้ถ้าเราอยู่ไม่ถึง ก็ส่งเป็นมรดกลูกหลานได้ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่ผมจะต้อง แบไต๋กลยุทธ์ตามที่สัญญาไปแล้วนะครับแต่ผมจะขอเพื่อนๆนะครับว่าให้ดูในเมนูถัดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเราพักผ่อนสักครู่เลยค่อยมาดูต่อดีไหมครับ